สวัสดีครับ มาชมการติดตั้งแผ่นกันร้อนของรถ 318i BM 318i E46 นะฮะ คันนี้เป็น E46 BMW 318i E46 นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้เรา 26 27 28 เราก็เปิดอยู่นะครับ ลูกค้าว่างขับรถเข้ามาเลยครับ เรามีนัดกันนะครับว่าจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดเปลี่ยนแผ่นกันร้อนให้ท่านภายใน 30 นาที 40 นาทีเสร็จ ที่จอดรถกว้างปากซอยอินทามระ 38 จอดเสร็จจอดปุ๊บสามารถเคลียร์รถได้เร็วกลับได้เลยครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ แล้วก็สอบถามราคาที่ 0898889000 นะครับท่านที่ใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็สอบถามราคามาว่ารถต่ำสุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีรถหลายไซส์หลายรุ่นหลายยี่ห้อทั้งหมดติดตั้งได้นะครับแผ่นกันร้อนโอฬารทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริงนะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ โดนน้ำไม่เปื่อยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลาย ติดตั้งครั้งหนึ่งก็ใช้งานได้ลืมไปเลยนะครับแล้วก็ การจะถามว่าต่างจังหวัดไกลๆทำไงสั่งซื้อมาเลยครับ สั่งซื้อมาส่งด่วนไปนะครับ วันสองวันก็ถึงติดตั้งเองเรามีวิดีโอการติดตั้งอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็สามารถสอบถามมาเลยได้เลยครับ ผมเฮียเดช 0898889000 ดูแลท่านตั้งแต่ส่งของอย่างรวดเร็วจนถึงการติดตั้งท่านสามารถโทรเข้ามาได้ตลอดนะครับ มีวิดีโอการติดตั้งนะฮะถ้าไม่เข้าใจโทรมานะครับ มีการแนะนำอย่างละเอียด สามารถติดตั้งเองลูกค้าก็มีกี่คันกี่คันในบ้านก็สั่งซื้อมาจะติดตั้งเองได้หมด นะฮะก็ไม่มีใครสั่งคันเดียวนะสั่งกันหลายๆคัน ติดตั้งแล้วก็ดีสั่งซื้อกันมาอีกนะครับ ก็ถ่ายรูปมาให้ดูกันติดตั้งกันเองได้นะไม่ใช่เรื่องยากนะครับนะก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆสามารถติดตั้งเองได้แล้ว ลูกค้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงสามารถขับเข้ามาเลยติดตั้งให้ท่านภายใน 30 นาทีได้นะครับลดราคาต่ำสุดนะฮะสอบถามที่ 0898889000 นะครับ 26 27 28 ใครว่างก็เราไม่ได้หยุดเข้ามาติดตั้งได้เลยครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิด ที่จอดรถกว้างนะครับ อากาศถ่ายเทปลอดภัยนะครับ แล้วก็ลดราคาต่ำสุดสอบถามเข้ามาเลยครับนำรถเข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับต่างจังหวัดก็อย่าลืมสั่งซื้อกันเข้ามาขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ